โอ้ย
พี่ขวัญพี่ขวัญกินอะไร
ก็จิกะเจียว
กินนะ
โทรศัพท์สิลูก
เพชรสวย
เออ
มาเบิ่งลูกเจ้าแม่มัน
เอาเหมือนน้องข่อยเต้นย่องย่องอยู่โอ้ยมันจิตกยับมาทางนี่
เอา อามัดเบิ่งลูกเจ้าเนี่ยอ่ะ
คือกันค่ะ
อามัดหนุน
ลงเลยเลยหนูจ้าไปไป
ขั้นแขวไปขั้นแขวไป ไปแล้ว
นะ
เพิ่งเกิด
ไปเนี่ย คุณน่ะ หนูหิวค่ะหนูหิวค่ะอามัด
เอาไม่ยังก็ไปทำทาหลับอยู่คุณ
หิวค่ะ อุ้ยปวดปวด อยากอามัดกินด้วย
ตอนนี้พี่พลอยไปอาบน้ำ น้องเพชรก็เลยเล่นรอค่ะ พี่ขวัญบ๊ายบายอากร
อาก่อน
เอาเจ้ามีแล้วแม่ ไปพี่เพชรไปเปลี่ยนทีนี้พี่เพชรไปเปลี่ยน
อะไร
เสียงอะไรน่ะเอา
นี่ใครเมื่อกี้ ขอโทษเลย ขอโทษหรือยัง
ขอโทษหรือยังลูกขอโทษหรือยัง
เนี่ย
ไม่ใช่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดเขาบอกพี่พลอยลูกเขาบอกพี่พลอย
เนี่ย
เพีย
ทำไม
เพียแม่ผู้ขอโทษอ่ะ
ทำอะไรยายเมื่อกี้นี่ ทำอะไร
กดตัวกดตัว นี่แม่กดตัว เว้ย
ทำยายไม่ได้นะหนูอ่ะ นิสัยไม่ดีไม่เอาลูก
ชุดน้องไปไหนลูกชุดน้องไปไหน
เดี๋ยวยายไม่พากินข้าวเลย ยายจะไม่พาไปเที่ยวที่ไหนเลย ถ้าใครทำยายอ่ะ ขอโทษแล้วใช่ไหม
มาให้กันเป็นให้ข่อยแท้
กั้นเลยนี่ สะอึกสะอื้น
ลูกกับกันเด้ขันว่าสะอึกนี่กัน เฮ้ย
อยู่ หนูต้องทำให้เรียบร้อยก่อนหนูใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยก่อน
มันก็กือมันก็กือมันก็
โอเค
แม่ค่ะอันนี้คือรองเท้ากัดใช่ไหมคะนี่
ใช่ค่ะ
เอาคือวางจัน
<laughs> เนี่ยงอแงไม่เอา
เอา เนี่ยว่าเรียนเองนี่ไหม
ดูน้องเพชรทำน้องเพชรทำอะไรลูก เพชรทำอะไรคะน่ะ หนูทำไหมเพชรทำใหม่สิลูก
ไหนเพชรทำสิ ไหนพี่เพชรทำไงเมื่อกี้พี่พลอยทำไงนะ บุ่มตุ้มบุ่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 ม กันเกี่ยว
บอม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 
นี่แหละ น้องเล่นอะไรวะน่ะวะน่ะ
ไม่ ไม่รู้
อืม
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ก็เอาแขนลงอย่างนี้สิลูกโอเคน้องก็เอาลงอย่างนี้สิค่ะ
ไม่รู้
ใส่กิน ใส่เพื่อนก่อนเดี๋ยวเยี่ยวใส่
เท้าออกเท้าออก
เอาเท้าถอดไม่ได้ลูกเท้ามันถอดไม่ได้นะคะ ไม่กัดไม่กัด หนวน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  หนวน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  เออถึงดิ้งนึงก็ได้ดิ่ง ขาหน่อยหน่อยนี่ แล้วแต่เหลือทางคน ขอบคุณดาว50ดวงด้วยนะคะ กอดาว ใครจะไปอาบน้ำต่อไปคิวพี่เพชรใช่ไหม
ไม่
เอา <laughs> ทำไมไม่อาบล่ะคะหนาวเหรอหนาวทำข้างไง อุ้ยหนาวอุ้ยหนาว หนาว
วันพฤหัสใช่ไหมวันนี้ พฤหัสสีอะไร มา
พฤหัสสีแสดบ่
สีส้มไหม
ครับ
พฤหัสสีส้ม สีส้ม สีส้ม
ไม่นั่น
ไม่น้ำ
เติมไหม จุ่มก็ตำหน่อย
หัวตำหน่อย
จนไป
โอ้ แม่เสือสาว อ้าวต่อไปคิวเธอแล้วแม่สาวน้อย
อากา ดูอากา
โอ้กางขากางขาไหนพี่เพชรทำดูซิพี่เพชรทำด้วยไหม
อากา หมด
มันหมดฐานมันหมดลูกฐานมันหมดต่อไปพี่เพชรอาบน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดู
เพื่อนบอกว่าไม่
เอาไม่
ลาเก่งจริงไหม
ได้หรอก เดี๋ยวยายลองเป่านี่
อะตึงกะ
โอ้แรงอยู่นะ ดูนี่ดูนี่ดูยายเป่าผมก่อน
พี่พลอยเป็นไรเพชร
อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นยายให้เล่นอยู่
พี่พลอยเป็นไร
เป่าผมก่อนให้เสร็จก่อนนะคะ
เร็วเร็วไปซ่อนไปซ่อนเร็วเร็วไปซ่อนไปซ่อนไปซ่อนเร็วเร็วเร็วไปซ่อน
คุณยายหนูไม่อาบน้ำนะคะมาเมื่อคืนนี้คุณยายก็นอนเลยนะคะ
เอา no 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 ไหนเพชรดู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 
ไม่
แม่ไม่จังอัน
อันเดียว อันนึงอยู่ข้างนอก
อ๋อ พี่พลอยเอาตัวนี้เราพี่พลอยเอาตัวนี้ค่ะ
ไม่เอา ไม่เอา ไม่ให้น้องเล่นก่อนก็ได้ลูก เราเป็นพี่เราต้องเสียสละ เราเป็น
เพชรไหนพี่มาขอดูซิอุ้ยนี่อุ้ยมีหนอนหนอนนี่นี่เบิ้งเบิ้งนี่หนอนหนอนนี่ไม่หนอนไหมอุ้ยมาใหม่อย่างเดียวแล้วพี่หนองไม่ยอมเลย
ไม่
แรงอยู่
แห้งแล้ว
แห้งแป๊บเดียวเลย
อันนี้ตัวอะไรนะ เสาร้องไง ว้าว
ตีถึง ดูนี่ตีถึงตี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 ถึงเอาใส่ตูดดิตีถึงตีตี
ตาเล่เต้นยังไงนะ
ถึงเมื่อกี้ใส่ตูดลิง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 จ๋อจ๋อ ตีถึงตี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 ถึง อย่ามัวแต่อายอย่ามัวแต่อายอย่ามัวลวดลาย ตีถึง
เห็นมันบอก โอ้โอ้หนักบ่ลูกหนักบ่ไหนหนักทำท่าไง ตัวเราไปเล่นหางเขา มีสองอันค่ะ
มีสองอัน
มีสองอันค่ะอยู่ในกระเป๋า
แต่ว่าชุดหนึ่งเอาออกแล้วชุดหนึ่ง
มันมีสองอันค่ะในกระเป๋าเนี่ยแต่กระเป๋ามันมีใบเดียวค่ะ แม่แตนไม่ได้ซื้อนะคะอันนี้เป็นเครื่องออกกำลังกายของน้าอาร์ตค่ะ กวนไปดึงหางเขา
นี่ไงหม่ำเดี๋ยวยาย
เย็กเย็กลิงร้องไงนะ ใส่ตัวยังไงดูดาดีดุมดุมดูดีดูดีดุมดุมดูดาดีดุมดุมดูดีดูดีดุมดุมดูดาดีดุมดุม
ยายหาหวีก่อน
ดูดีดูดีดุมดุม
ยายหาหวีก่อน
หวีอยู่บนหัวคุณยายไงคะ
อะไรลูกอะไร
อาจจะขวางกินแล้วเมีย
กินแล้วไงน้องเพชรกินแล้วไงลูก
ไม่น่ะ นี่น้องเอาอันนี้ไปลูกไป
ไปอาบน้ำให้
ไปถอดชุดอาบน้ำเนอะเฮ้ยมึงพี่น้องมึงท่าเขาเบะพูดอ่ะว่า
หนูอยู่นี่ก่อนนะ
ตุ๊กตาท่องตรงเข่าเลยนี่นี่พูดอ่ะ
คนนี้เรียบร้อยเอาคนนั้นมา ดึงดืดดืด
ไปเอาขวดใหม่ไปเอาขวดใหม่
จืดจึงดึงดืดจืดจึงโอ้ดึงดึง
ก็จะไปคุ้มดึงหางเขา
หางเขาสิขาดแล้วนะ
ไปคุ้มดึงหางเขา
จืดจึงจึงจืดจืดจืดจึง จึงจืดจืดจืดจึง
เพื่อนอ่ะเอาไว้จี้
มัวแต่มึงอย่ามัวแต่อายอย่ามัวลวดลายตืดตืดจึงจึงตืดจืด ตืด ตืด อาบน้ำก่อนนะบอกก่อนคุณยายขาว้าย
ดึง
ดึง
เรียบร้อย ไปกินข้าวค่ะเอาไปกินนมค่ะ ตามน้ำแล้วถ้าเปลี่ยนปื้อลุยปุ่นอ่ะโบกตาขาวขังเดียว
เอา
ใช่ค่ะยังไม่รู้ตัวว่าถึงคิวอาบน้ำ อึ๊บ น้อง อ๋อจับหูจะควางตัวหลงเขาจับหูตัวเองเหรอจับหูมัด คนนี้นอนต้องได้จับหู บ่มีคนอยู่กับจับหูจะคล้องตัวหลง เจ็บบ่ โอ้พี่น้องหนูก็อยากให้เห็นทานอนเพิ่นแท้ ขากล้วยหัก ขั้นแก้วขั้นแก้วเพลงไหน ก็ดึง อาจารย์หูจะคล้องลูกจับหูจะคล้อง มัดยันมัดลมทับฮะเจ้ามัดแขนอ่อนลมทับแจ๊ะ แจ๊ะ นวดนวดมานวดให้นวดคลึง นวดนวดนวด อ้วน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  น้องเพชรอาบน้ำยายแสนยายแสน